เอาละครับท่านผู้ชมครับเตะเข้าโกครับโอ้ไปแล้วครับโอ้ยิงครับยิงเข้าโก ยิงเข้าโกลูกยิงเข้าโก โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
แตนนะครับ
ไหนตรงไหน
มาดูไหนบอล
ไหนตรงไหนเตน
เนี่ยครับ ตรงเสาเนี่ยครับ
โอ้โอ้โอเค เตนครับเตนครับ ไป เอาละครับเอาละครับไปแล้วครับเตะเข้าโกนู่น ไปเตะเข้าโกนู่นไป ไปเตะเข้าโกนู่นเตะเข้าโกนู่นไป ไอ้ย
ระวังระวัง
ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรหรอกแต่มันอยู่นี่ตลอด มันอยู่ตั้งนานแล้วแต่นี้มันอยู่ตั้งนานแล้วเราอย่าไปทำอะไรมันแค่นั้นเอง อย่าไปทำอะไรมันนะแค่นั้นแหละ เอาเตะเข้าโกลูกหนูเตะเข้าโกนู่นเย้
เป็น
มันต่อดอกที่รัก ไปตัวการเตะนู่นไป ไปวิ่ง ฮะ
จัดทีมนะครับ
แต่ทีมเลยมาทีมทีมทีมพวกเราเล่นทีมเลย เอาละครับเอาละครับโอ้ไปแล้วครับยิงเข้าตัวเตะเข้าโกเตะเข้าโกลูกเตะเข้าโกเตะเข้าโกลูก โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับเตะเข้าโกครับยิงครับยิงลูกนี้ครับยิงครับเข้าไม่ไม่เข้าครับเข้าโอ้โหเรียบร้อย ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปไปทางนู้นไปวิ่งเร็วเร็ว เร็ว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  วิ่งเร็วเร็วเร็ว มือกูเตะโก เตะโก เตะโกเลย เตะโกเลย เรียบร้อยโอเคแคทบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย บ๊ายบาย อ่ะเตะโก
ทำไม
เร็วๆถ่ายวิดีโอ ไปดูนะ ไลฟ์สดเร็วๆเออเตะเข้าโกครับโอ้โหเตะออกไปแล้วครับลูกนี้ครับไหนลูกบอลหนูอยู่ไหนไปลูกบอลหนูมาเร็ว ไปลูกบอลหนูมาก่อนเร็ว ต้องการบอลหนูอยู่ไหนลูก เอาบอลหนูมาเออ มามาเออ เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ